จะได้เห็นแบบว่า
อ่า สวย จริงไหมลูก นี่ไม่เชื่อเดี๋ยวดูนะคะเล็กเปิดเปิดคิ้วขึ้นค่ะลูก นี่นะคะ
เออช่วยแม่ทำงานช่วยแม่ทำงาน
อ่ะหนูมองกล้องลูก
ช่วยแม่ทำงาน
คุณพี่ดูนะคะมองหนูมองกล้องลูก
เออ
เออเรา
ปัดตาปัดตาบนต้องมองล่างเลส
ใช่อ่ะปัดตาบนเรามองแล้วอะไรอ่ะปัดคิ้ว
บูมนั่งลงให้เห็นหน้ามึงด้วย
เออปัดคิ้วโอเค
เดี๋ยวเป็นเด็ก
อันนี้นะลูกนะ
เออ
นี่นะ
เออ
ว้ายตั้ง อ้าว
มีลูกคนเดียวใช้ลูกคุ้มว่ะ
โอ้ยคุณพี่ ตั้งมากคุณพี่ดูสิคะ อย่าให้ปัดเยอะกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวขนคิ้วเขาจะยาวจนถึงนี่น่ะ
เออ
ตีนตีนผมชั้นบนคุณแม่
โอ้
คุณแม่ซื้อไหมคะหนึ่งแถมหนึ่ง
เออออเดอร์โอ้ยตอนนี้แสนแตกแล้
เอ
เอ
ว
อ
อคุณแม่
เลสใช้วันเว้นวันให้เลสพูด
ไหนพูดลิเลสใช้ทุกวันหนึ่งสองสาม
ไม่พูดไม่พูดต้องจ่ายเพิ่ม
เออ
เออ หนึ่งสองสาม
เลสใช้ทุกวัน
เออ
เออใช้แบบใช้แบบซึมๆหน่อย
ใช้แบบซึมๆเออเออเลสใช้ทุกวันเออ
ใช้แบบแม่บังคับใช้ ได้ใช้ทุกวัน
เลสใช้ทุกแล้วไม่ต้องห่วงนะคะ หัวแปรงเขานะคะ มันก็คือเป็นหัวแปรง
พี่ว่ามันไกลหน้าพี่เกินไปปะ
อันนี้เขาเรียกว่าใกล้ค่ะลูก อันนี้ก็คืออีกนิดนึงก็คือเห็นขี้มูกแล้วค่ะ อุ้ยแต่ละอีดอกอีนี่สวยจังเลยอ่ะ
เอ้ยขนตาสวยมาก
ขนตาสวยขออนุญาตนะคะ แบบ
ค่ะ
คือเราก็ไม่ได้เป็นคนสวยเราขอหนีบผมปลอมแป๊บนึงนะคะโทษที
เออ
คุณพี่
ว่าแต่วันนี้ขนตาพี่ดูดุ้งนะ
ขออนุญาตหนีบผมปลอมนิดนึง
โอ้ย แล้วพี่มาแกะอะไรตรงนี้
ก็ผมมันหลุด เอาคุณพี่หนูสวยละโอเคมาเริ่มเลยค่ะหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ คนรู้หมดเลย
เขาก็รู้เลยอ่ะ จริง
ผมมัน คุณพี่คะหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ
เอาห้าสิบออเดอร์สุดท้าย
ฮีฮ่าทำไมหน้าใกล้จังเลยอะ
ซูมออกไหมเอ
โอ้ยคุณพี่คะนี่ค่ะ
อ
เลสหนึ่งแถมหนึ่งพูดสิ
หนึ่งแถมหนึ่ง
เออ
เก่งมากหนึ่งแถมหนึ่งครับ
เป็นหนึ่งแถมหนึ่งที่เบามาก
หนึ่งแถมฮีฮ่า หยุดส่งก่อนหนึ่งสองสามหนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่งครับ
เออคุณพี่คะหนึ่งแถมหนึ่งขอบคุณที่ซื้อสินค้าแพทสวยจังฮีฮอร์ฮีฮอร์ฮีฮอร์
เออเก่งมาก เออตอนพี่เฟิร์นมาส่งยี่ห้าหน่อยนะอยากฟังพี่เฟิร์นยี่ห้า
คุณขาหนึ่งแถมหนึ่ง โอ้ยพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นฮีห้า
เดี๋ยวตั้งใจฮีเลยอ่ะ
เลิศเออ้
เอ ย
หนึ่งแถมหนึ่งได้กี่อีกอีกกี่ออเดอร์คะ
ได้อีกสามสิบออเดอร์สุดท้าย
สามสิบออเดอร์สุดท้าย
จ้ะ
หัวฟูจังเลยอ่ะหนึ่งแถมหนึ่งนะคะอันนี้
อืม
มันก็จะเป็นอะไรที่แบบเป็นตำนานมากนะคะคุณพี่
อ่ะ
เธอจะไปอยู่กรุง เฮ้ย เร็วจังเลยค่ะคุณแม่ คุณแม่คะ คุณแม่ เฮ้ย คุณแม่คะวันนี้หนูมาขายมาสคาร่า คุณแม่วันนี้หนูมาขายมาสคาร่าซึ่งคุณแม่ หนูไม่ได้ขายลำโพงเนาะแล้วก็
เออวันนั้นเจ้าของแบรนด์ลำโพงมาบอกอยากคิดคิดถึงพี่แพร
คิดถึงเลยก็คือลำโพงเข้า
เออ
ตอนนี้ที่บ้านมีลำโพง
เอ้ยไป เออจะเออ
หยุด
ชินแล้วเหรอลูก
โทษนะ หนูเอาพูดตรงๆกับพี่ที่เขาดูอยู่ตอนนี้ หนูโอเคกับแม่ไหมลูก <laughs> หนูโอเคกับแม่ไหมลูก หนูชินหรือยังที่แม่เป็นอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆที่บ้านอ่ะแม่ไม่ได้เป็นอย่างนี้ใช่ปะ
แม่
แม่ก็เป็น บ้านแม่ก็เป็น ไปไหนไปไหนแม่ก็เป็น
มันก็ไปด้วยยูก็อยู่อย่างนี้นะคะคุณแม่เลสมองงงไม่หนูชอบใช้ติดทนเรื่องจริงหนึ่งแถมหนึ่ง
เออ
คุณแม่มันหนึ่งแถมหนึ่งวันเนี้ยเอาพูดตรงนี้นะเกิดใครเคยเจอมาสคาร่าเขียวในตำนานแล้วถูกกว่านี้แพทบอกได้เลยว่าลอมปูมที่แปลว่าปลอมเก่งมากค่ะ
อืม
เออ
ขอบคุณค่ะซึ่งวันนี้นะคะเป็นหนึ่งแถมอีกหนึ่ง
สิบออเดอร์สุดท้าย
สิบออเดอร์สุดท้ายคุณเขาเขาให้คือคือขายสิบออเดอร์สุดท้ายนะคะ
ได้
เลสบอกชินแล้วถูกต้อง
ช้าอดหมดโปรนะ
อยากจะให้คุณแม่ปัดขนตาพร้อมเต้นเออหนูกลัวว่าไอ้ตัวนี้จะเข้าตาหนูอะนะคะหนูขอเต้นแบบไม่ต้องปัดไปเลยดีกว่าให้มันจบ
เอ อ
ซึ่งวันนี้หนึ่งแถมหนึ่งคุณพี่ลองพิมพ์กันเข้ามาได้ไหมคุณพี่ได้เท่าไหร่
ซื้อแล้วค่ะจากเด็กพระรามสาม
ว้ายเด็กพระรามสามเก่งมากลูกทำถูกใจแม่มากเอ้ยไม่เสียเกียรติที่กูอยู่พระรามสาม ขอบคุณค่ะคุณแม่
ห้าออเดอร์สุดท้าย
ห้าออเดอร์ส่วนพี่พีไปไหนก็คือเมียอยู่นี่ก็คือต้องมีผัวตลอดบางทีเราก็ไม่ต้อง
เออพ่อไปไหนอะวันเนี้ย
ไล่ออกไปข้างนอกค่ะเพราะว่าคนในบ้านเราเยอะ
โอ้ยเอ็นดูพ่อ
โอ้ย ป่าว่ามีแคนาดานั่งตรงนี้ <laughs> เออไม่อยากก็ speak English กันค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะหนึ่งแถมหนึ่งหนูกดได้สองหนึ่งเก้ารีบกดเลยค่ะ
ครึ่งออเดอร์สุดท้าย
ครึ่งออเดอร์เขาให้หนูครึ่งออเดอร์มันเป็นยังไงไว้ครึ่งออเดอร์ คุณพี่หนึ่งได้อีกหนึ่งใช่ไหมคะถูกต้องค่ะคุณแม่
ค่ะอ่ะพี่แพทสรุปโปรให้หน่อย
สรุปเลยนะคะ หนึ่งแถมหนึ่งวันนี้นะคะหนึ่งแถมหนึ่งราคาเหลือเท่าไหร่นะคะ สองร้อยสี่สิบเท่าไหร่ช่างมันเถอะหนูได้สองร้อยสิบเก้าบาทหนูกดค่ะหนูไม่ต้องฟังค่ะราคาลูกค้าเขาจะสามร้อยแปดสิบอะไรหนูขาสองร้อยสิบเก้าบาทหนูกดกันได้หนึ่งแถมหนึ่ง
เออ
กดค่ะร้านแตกค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหนึ่งแถมหนึ่ง
แกมาจนแกทำเป็นหมดแล้ว
เออหนึ่งแถมหนึ่งคุณแม่เห็นอันนี้ใช่ไหมคะมาสคาร่าเขียวในตำนานถ้าสมมติว่ามั่นใจให้ซื้อในไลฟ์ของคุณจอนอที่แปลว่าเจนนี่
เออ อ่า สมมติว่าใครมาไม่ทันไลฟ์แล้วพรุ่งนี้เห็นคลิปยังได้ราคานี้ไหม
อย่างนี้ ถ้าพรุ่งนี้เห็นคลิปได้ราคานี้ไหมคะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ไม่ได้ เขายกมือไหว้ลูกค้ายกมือไหว้แล้ว ลูกค้าบอกไม่ได้ ลูกค้ายกมือไหว้อยู่ข้างหลัง เออ
เผื่อลูกค้าลาเห็นพรุ่งนี้
ได้ไหมคะ อ่า
ต่อที่ TikTok ของ โอ ดี บีโอ
ใช่ต่อที่อ่า TikTok is the best application in the world is very application ค่ะ
เออ
ก็คือต่อได้ เลย
The best application อะไร in the world
Oh, we are is the best application in the world
เขาบอกว่าตอนนี้กันน้ำออกไหมคะ
กันน้ำออกค่ะ แล้วก็กันอะไรอ่ะ
ก็ถาม
กันน้ำเฉยๆ แต่เวลาล้างหรือเวลาเช็ดอะ
เออ
you when you clean นะ your eye นะ โอ้ it's so smooth smooth เลย not too hard to clean
เออ
ว่าแคนาดานั่งนี่เนี่ยแคนาดา
เออ
Yes, I can speak English.
อ่า
I can speak really
อดัมอดัมกันน้ำคืออะไรอ่ะ water water
well. Really? Water waterproof.
waterproof เออ thank you
I can speak English. Yes, I can speak really well. Oh my god, yes, I can speak. เห็นไหมฝรั่งชมนะจ๊ะ ฝรั่งบอกว่า yes, you can speak English ใช่ อันนี้มาสคาร่ากูขายตั้งนานถามว่ามาสคาร่าของอะไร เริ่มเลยปะล่ะ
เออ เริ่มใหม่เหรอ
โอ ดี บี โอ ค่ะคุณลูกค้า อันนี้ โอ ดี บี โอนะคะ
โอเควันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็คือก็คือเสร็จ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ก็คือกูไปเลยอย่างงี้
ไปเลย
ไม่อยู่อีกค่ะ
อ๋อ ช่วยช่วย
ช่วยอีกค่ะ
เอ
ไปต่อค่ะ
อพี่แพทน่ารัก มีแต่คนคิดถึงพี่
มาลูกมาลูก
อ๋อช่วยช่วยทางบ้านเหรอ
ใช
ฮะ
่
ใช่ นี่นี่นี่วันนี้วันเกิดหนู
จ๋า
ไอ้ผมอันเนี้ยมันไม่ค่อยอยู่เลยอ่ะเธอ
ยังไงดีอ่ะฉันจะช่วยเธอยังไง
เฮ้ย พวก hairpiece พวกวิกเข้าได้นะ เราไม่เคยขายนะ
จริงเธอลอง
เออ
แล้วบูมใส่ทุกวันน่ะ
สิ
ใช่วิกใส่ทุกวันอ่ะ
บูมอันเนี้ยมันเลิศอะไรอย่างเงี้ย